อาจจะหลอก
คิงสวมอาจจะหลอกก็ได้เนาะ
อาจจะหลอกอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อืม
แล้วลำปางเป็นไงบ้างคะ
หนาวมากครับ
หนาวมากครับหนาวแล้วก็เหงามากด้วยครับลำปาง
เหงาอะไรนั่งรถม้าด้วยกันอยู่
อ๋อ
เป็นยังไงแต่จริงๆคือภาพออกมาเยอะมากแล้วนะใช่
ออกมาแล้วจริงๆภาพเหมือนกับ
อาจจะหลอก
คิงสวมอาจจะหลอกก็ได้เนาะ
อาจจะหลอก
อาจจะมีภาคต่อ
อาจจะเป็นมือเจที่คิงสวมให้
เฮ้ยได้เหรอ
หลอกไง
อ๋อหลอกหลอกก็เดี๋ยวต้องติดตามกันดูครับ
อ่า ครับผม
อือฮึ
ต้องรอดูเลยครับ
ต้องรอดูเลยครับผมเพราะว่าจริงๆ EP สุดท้ายแล้วก็ขอไม่ spoil กันนะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อาจจะมีแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรแบบนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอคุยกับทางทีมว่าอาจจะมีแบบตอนพิเศษอะไรแบบ
ครับ อืมใช่
อ่า
นี้ที่แบบพี่ออฟบอกอะไรเงี้ย
พูดแล้วนะ
อันนี้คือพูดแล้วก็คือน่าจะมีแล้วแหละครับ
ไม่ว่า กำลัง ดูกันอยู่ค่ะใช่ดูอยู่ครับ
ดูกันอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอดู feedback ของวันนี้แหละครับผมถ้ามันดีก็อาจจะมี หรือเปล่าอย่างนี้
เขาเชื่อไหมเราส่งมาอย่างเงี้ย
เราพูดเขาชื่อ นั่นแหละครับผม
เจมแบบกลัวเน็ต spoil
ไม่ครับก็ตามที่คุยกันไว้อะไร
ครับ
แต่ก็มีโอกาสใช่ไหมคะเพราะจริงๆ
เงี้ย
feedback ดีมาก
ครับผมก็
อืมขอบคุณครับ
เราก็ดู feedback ตั้งแต่ EP
อืม
1 จน EP 10 อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้แบบว่าให้คำแบบแนะนำเราให้คอมเมนต์เราแบบตรงไปตรงมาด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบก็ดีอะไรเงี้ยขอบคุณครับ
อืม ครับ
แต่จริงๆคือแบบทุกคนแบบว่าชมเนาะว่าแบบว่าเออเล่นกันดีมากอย่างแบบของเจมส์เนี่ยคือโหดราม่าโหดอยู่
อืม
เขา
เออยังไงบ้างคะ
ก็เอาจริงๆอ่ะคือหลายๆคนจะเห็นว่าเอื้อไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกๆซีนที่แบบเป็นซีนดราม่าของเอื้อเงี้ยคือถ้าเผื่อเราเล่นมันจะเล่นเป็นแบบว่าเล่นตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยเงี้ยต้องกลับมาต้องกินยาทุกครั้งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบมากๆเพราะว่าแต่ละซีนที่เจมส์กับพี่เนทหรือว่าพี่ทีมงานได้ทำมาเขาก็ตั้งใจทำมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ จริงๆต้องขอบคุณทางทีม production แล้วก็ acting coach ด้วยครับผมผู้กำกับเพราะว่าจริงๆพวกเราก็มีจุดบกพร่องเยอะมากแต่เหมือนกับพี่ๆเขาก็คอยเหมือนกับสอนแล้วก็คอยให้โอกาสในการเล่นหลายๆรอบครับผมก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทางนี้ครับผม
ใช่ครับ ใช่เยอะมากเลยครับ
เราแบบว่าเป็นยังไงบ้างคะพอเราแบบเล่นดราม่าหนักๆเนอะแล้วเสียงชมเยอะมากเลยอ่ะเออมันชื่นใจมันแบบยังไงบ้างเอ่ย
อืม
มันหายเหนื่อยมากเลยครับเพราะว่าช่วงตอนที่ถ่ายอยู่คือยอมรับเลยว่าแบบด้วยบทของเอื้อมันก็แอบมีเอฟเฟกต์กันกับเจมส์ที่ทำให้แบบเจมส์รู้สึก
อืม อืม
down
อืม
ใช่ครับแบบเหมือนพอเล่นเสร็จปุ๊บพอกลับไปอ่ะคือต้องรีบโทรหาน้องสาวเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราฮิวไอ้ตัวเองไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีทีมช่วยแล้วแบบมี acting coach ช่วยมีพี่ผู้กำกับช่วยแต่พอมาอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็
อืม
down อะไรเงี้ยครับผมพอเราเห็นผลที่ออกมากับภาพที่มันออกมาแล้วจากพี่ๆทีมงานเราก็รู้สึก มันหายเหนื่อยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบครับ
แล้วก็เสียงชื่นชมพี่เนทก็คือแบบโอ้เรื่องนี้หล่อมากยังไงบ้างคะ
โอ้ย <laughs> ก็ขอบคุณครับผมเพราะจริงๆก็อย่างที่บอกครับต้องขอบคุณทาง production แล้วก็พี่หน้าผมเลยครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าด้วยเนาะเพราะเหมือนกับ
ใช่ พี่ช่างภาพด้วยอะไรเงี้ย
ช่างภาพด้วยเพราะว่าจริงๆทุกคนเหมือนกับส่งให้เหมือนกับเน็ตแล้วก็เจมส์แล้วก็พี่ๆทุกคนเหมือนกับ ออกมาดีอย่างเงี้ยครับผมใช่
เหมือนเขาจะรู้มุมแต่ละคนด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วลำปางเป็นไงบ้างคะ
หนาวมากครับ
หนาวมากครับหนาวแล้วก็เหงามากด้วยครับลำปาง
เหงาอะไรนั่งรถม้าด้วยกันอยู่
อ๋อ
คุณไม่ได้ดูใช่ไหมถ้าเกิดคุณดูคุณต้องไปดูในเวอร์ชันไหน
ฮะ ไอชีอีครับผม uncut เลยครับผม
เออครับ ไม่ได้เตรียมกันโทษครับ
อืม
ค่ะมันมีซีนที่เราแบบว่าชอบกันเป็นพิเศษไหมคะไหนๆก็คือมาถึงแบบ ending แล้วอะ
อืมจริงๆก็มีจริงๆมีหลายซีนเลยครับผมแต่ว่าซีน
มีหลาย ซีนครับผม
EP 10ก็คือผมมองว่าทุกคนน่าชอบแน่นอนเพราะว่าจริงๆหวานจนไม่ต้องกินของหวานอะ
อ๋อ
เนาะใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้โอเคผมก็ไม่รู้ผมก็เดาๆเอาเพราะว่ามันจะ จบทางเพื่อนแล้วอะ
เออใช่ครับ
อันนี้คือบอกอะไรคะบอก
บอกพี่ๆทุกคนแหละครับผม
ครับผมว่าแบบมันจบแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
<laughs> มันจบแล้วครับผม
อ่าฮะแล้วอย่างวันนี้ค่ะมันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนอกจากเรามาจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วเนี่ย
ก็จะมีโชว์ที่แบบว่าที่เจมส์ไม่เคยโชว์ไอ้ที่ไหนมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม ใช่
การส่งไม้ต่อด้วยไปสู่เรื่องพี่เจตคนกลางครับผม
อืมใช่พี่เจคนกลางครับผมแล้วก็พวกเราสองคนก็ยังไปโผล่กับพี่เจคนกลางแน่นอนครับผมเพราะว่าพวกเรามาด้วยกันชาวออฟฟิศก็ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็รอติดตามเลยครับว่าออฟฟิศเราจะมีแบบเด็กมาฝึกงานเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหม
ใช่ แล้วคิงกับเอื้อจะตีกันอีกไหมนี่แอบไปถามคนนักเขียนนะแต่ไม่พูดแต่ไม่พูด
ใช่ จริงเหรอ เออ
เออ
เดี๋ยวอีกนิดนึงก็พูดเดี๋ยว
แต่พูดออกมาแล้ว
ใช่ใช่อีนี่ อีนี่ก็พูด
แล้วแบบผมไม่รู้เรื่องด้วยนะจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะเบรกตรงไหน
เออไม่คือแอบถามไงว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะเหมือนกับก็จะมีการเปิดกล้องเนาะเร็วๆนี้
อืม โอ้ยเหมือนไปเร่งเขาเลยนะ
อะ
เขาก็ทำงานอยู่ไปลงไปเร่งเป็น
ไม่เราไปถามเขาไงไปถามเขาว่า
อ๋อ
มีคิงเอื้อไหมในอโนไอในพี่เจดอะครับ
แล้วจะมีอะไรอีกนะคะเนส
อ๋อ
ครับ
จะมีอะไรอีกนะคะ
ก็ต้องรอดู feedback วันนี้ครับอาจจะมีแบบเออ เขาเรียกอะไรอะตอนพิเศษเนาะ
อ่า
อาจจะมีอาจ maybe
แต่พูดมา 3 รอบแล้วนะว่าอาจจะมี
maybe
ก็นั่นแหละ
แต่ผมพูดแค่รอบเดียวใช่ไหมโอเค
โอเค ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับผม
โอ้
ก็คือการส่งไม้ต่อมันก็เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยตัวละครของเจดก็เป็นเพื่อนสนิทกับคิงกับเอื้อด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นใน
อืม อืม
part ที่ก็เท่าที่แบบทุกคนได้ดูแบบตัวอย่างมาก็จะมีความสนุกความแบบเป็นแบบเชิงบวกมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ อยากให้ทุกคนแบบได้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่จะเป็นเหมือนกับสาย comedy มากกว่าครับผมอาจจะแบบไม่ได้เครียดเท่าซีรีส์พวกเราเนาะใช่อาจจะเหมือนกับ
เป็นสาย comedy มากกว่า ใช่ครับ
happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
งั้นแสดงว่าเราก็จะไป happy มีความสุขกันใน
ต้องรอติดตามครับ ต้องรอติดตามนะครับ <laughs> ลอง
โอ้ย
ลองถามผม
ไม่ได้ไม่ไม่แล้วพี่เขาส่งเนียนมาก
ใช่จริงๆจริงๆผมก็อยากจะบอกนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เลยใช่ไม่รู้เลยจริงๆ
จริง
หูแมว อ๋อเหมือนซีนที่ผ่านมาไงที่คุณเป็นแมว
เออไม่ไงแต่แบบจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่ดูอ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าไม่
ยังไงนะคะ
อ่า
ได้ ไอ้นั่นไง
ไม่ได้น่ารักคือจริงๆน่ารักแหละน่ารักแต่น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหมครับน่ารัก
มันจะดูแบบ
อืม
นั่นแหละครับก็เอาจริงๆก็เท่าที่พี่ถามว่าเราชอบซีนไหนมากสุดจนถึง
อืม
EP 10ก็ ซีนแมวไฟใช่ไหมครับก็จะเป็นซีนที่แบบ คือตั้งแต่
อืม
ทำการแสดงมาแบบตั้งแต่เล่นอะไรมาเนี่ยไม่เคยที่จะแบบเอาตัวเองไปจมอะไรไอ้ขนาดนั้นเลยเงี้ยครับเพราะว่าตอนที่เราใส่หูแมว
อ่า
แล้วพอเราใส่ choker ปุ๊บเราก็รู้สึกเขินเขินเขินแต่แบบพอแบบได้รับบีบอะไรอย่างเงี้ยมาเราไปส่องไอ้กระจกใหม่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ไม่แต่ตอนเล่นตอนถ่ายด้วยกันก็ไม่เห็นเขาเขินเลยนะ
เข
ขอดูได้ไหมอยา
เหมือนกับ
ิน
กดูจังเลยอ่ะ
ฮะ เปิดดูที่อาชีอีได้เลยครับผม uncut นะครับผมจะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกพี่สัญญาว่าเดี๋ยวจะไปเปิดไอซีอีกหลายๆรอบแต่ว่าขอดูตรงนี้นิดนึง
เต็ม ได้ครับผม
ดูไงอ๋อ
อ่ะดูยังไงอ่ะ
พี่อยากดูซีนไหนอะ
อย่างนั้นมันต้อง อย่างนั้นมันต้องคาแล้วนะครับ
เราไม่
อยากเห็นหูแมว
<laughs> เหมียวเหมียวเหมียว
อย่างเงี้ยอ๋อยังไงอะอ๋อแบบ
ออนออน
แค่นี้แหละ <laughs> พอแล้ว
ครับ
หูแดงหมดแล้ว ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู EP 10 ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ คงจะไม่ขมแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดู
อืม ใช่
ใช่ครับผม
ไม่ขมแล้วแหละถ้าขมมันเหนื่อยแล้วนะ
แล้วก็ถ้าเผื่อใครที่แบบว่าไม่ได้แบบมาดูในโรงพร้อมกับเรานะครับ
อืม
ก็สามารถดูได้วันนี้
ใช่ครับ
4 ทุ่ม
ทางช่องวัน31ครับผม
ใช่ครับผม4 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มครึ่ง
และ ครับแล้วก็สามารถดู rerun ได้ที่ YouTube Mandee Channel นะครับผมแล้วก็
จะแนว
uncut ที่
ไอ
iQIYI ครับผม
เวลา 5 ทุ่ม 45 ทั้งสองช่องทางเลยครับ
ครับ
อ๋อ
จริงๆของพวกเรามีโปรเจกต์ fan meeting ครับผมที่เกาหลีครับผมต้นเดือนพฤษภานี้ครับแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ใช่ครับแล้วก็ที่ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะมีที่ไทยด้วยครับเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
ญี่ปุ่น ใช่ครับผม
แฟนๆรออยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเป็น
ครับผม
first meeting ของเราเลยทั้งที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ไทยครับ
ใช่ ครับ
แล้วมีอะไรจะ spoil ต่ออีกไหมคะ
อะไร spoil ต่ออีกเหรอ
เวลาพี่เขาบอก spoil ไหมคะพี่เขาหันมาหาพี่ตลอดเลยเนาะ
ผมกำลังแบบ ไอตอนที่พี่เขาพูดผมทวนงานอยู่ในหัวเออมันจะมีอะไรอีกไหมงั้น
เออ ก็ มีอะไรอีกเหรอ
อ๋อมีแต่พูดไม่ได้
มีแต่ว่ายังพูดไม่ได้ครับผมใช่ก็รอติดตามแล้วกันใช่จริงๆพวกเราแอบไปทำอะไรหลายอย่างอยู่บ้าง
โอเคไม่ผมคิดออกแล้วผมคิดแล้วใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เน็ตพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ครับ
เจมส์พูดได้ไหม
เจมพูดได้แต่เจมไม่พูดครับ
ผมก็พูด ไม่ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
พบเธอครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับผม
ได้ครับทุกคนเห็นเหมือนกัน
ฮะอะไรนะพี่
ยังไม่ต้องพี่ต้องแบบกลัวกลัวผมหลุด
อ๋อ
ก็คือว่าพบเธอก็แน่นอนครับผมพบเธอก็คือเหมือนเป็นซีรีส์ที่หลังจากอย่าเล่นกับนนท์แน่นอนครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจะเริ่มถ่ายปลายปีประมาณนั้นเหมือนอารมณ์เดียวกับอานนท์นี่แหละครับผมก็เป็นพีเรียดเนาะ
ใช่ครับผม แต่ว่า
ใช่
เออก็แต่ว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์ต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องไอ้พี่เจตคนกลางนี่ครับที่เราอาจจะได้แบบเป็นแขกรับเชิญหรือว่าแบบเป็นอะไรอยู่ในเรื่องครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วพบเธอนี่คือตอนนี้ถึง process ถึงไหนแล้ว
อ๋อก็คือตอนนี้ก็ตั้งแต่ตอนที่ถ่าย pilot เสร็จปุ๊บเราก็มาถ่ายอย่าเล่นกับอานนท์ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะมี
อืม
process การถ่ายเรื่องพี่เจตคนกลางต่อครับ
แต่ว่าของพบเธอก็คงเหมือนกับรอปล่อยตัวอย่างใช่
อืม
ใช่ตัวอย่างสั้นๆมั้งครับนะเพราะว่ายังไม่ได้ตัวจริงครับผมใช่เพราะครั้งที่แล้วปล่อยก็คือสั้นๆอันนี้สั้นเอ๊ะ
อาจจะ
อะไรเนี่ย
อาจจะยาวกว่านิดนึง
อาจจะยาวกว่านิดนึงเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ไปถ่ายมา
บอกแล้วให้กินไอ้กาแฟก่อนมาไม่กิน ไม่กินกาแฟ
กินแล้วกินหลายแก้วแล้วครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ